สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่ออัศราเพชรพูนนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพ ประจำโรงพยาบาล Synphaet Hospital นะคะ วันนี้จะมาคุยกันในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยในกลุ่มที่คนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะ ก่อนอื่นก็จะเป็นในเรื่องของความสำคัญก่อนนะคะ ความสำคัญของคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย แน่นอนว่าโรคเบาหวานเนี่ยคนไทยเราเป็นกันเยอะนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะคนที่เป็นในวัยที่สูงอายุนะคะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยไม่เจอเฉพาะในคนที่สูงอายุอย่างเดียวนะคะ ในวัยทำงานซึ่งเป็นหลักกำลังสำคัญของครอบครัว แล้วก็สำหรับในวัยทำงานที่เป็นกำลังสำคัญของชาติเนี่ย ก็จะส่งผลให้เมื่อเป็นแล้วเนี่ยก็จะเกิดภาวะตามมาทางด้านเศรษฐกิจอีกหลายอย่างหลายแง่หลายมุมด้วยกันนะคะ ในเรื่องของคนไข้เบาหวานเนี่ยเมื่อเราเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยเราจะทำไงให้ชีวิตเราอยู่กับมันได้ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นแล้วแน่นอนว่าเบาหวานเนี่ยมันมีความสำคัญก็ตรงที่ว่าเมื่อเป็นแล้วมันจะมีความสำคัญต่ออวัยวะของเรา5อย่างนะคะ ได้แก่สมองตาไตหัวใจแล้วก็เท้านะคะ ที่เราเจอกันมากเลยคนไข้เบาหวานเนี่ยเราจะพบว่าจะมีอาการที่ชาปลายเท้า ซึ่งเมื่อใดก็ตามถ้าเกิดมีอาการชาเนี่ยเราจะพบว่ากลุ่มคนไข้เหล่านี้เนี่ยเมื่อเกิดแผลเนี่ยคนไข้จะมาถึงเราก็ต่อเมื่อเป็นแผลแล้วแล้วก็มีการลุกลาม แต่ณปัจจุบันเนี่ยทางการแพทย์เราก็มีทางเลือกให้คนไข้หลายอย่างนะคะ แน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคนไข้คนรอบข้างนะคะ ก็จะต้องให้ความสำคัญตรงจุดนี้ เพราะว่าเนื่องจากการเป็นเบาหวานเนี่ยเราไม่ได้ดูแค่คนไข้อย่างเดียวดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมหลายอย่างร่วมกัน ส่วนในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนสำหรับคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะ แน่นอนอย่างที่พยาบาลได้แจ้งไปแล้วว่าเราจะมีอาการนะคะ โดยเฉพาะที่เท้าเนี่ยจะมีอาการเรื่องของอาการชาที่เท้า เมื่อเป็นแผลแล้วเนี่ยอย่างที่แจ้งไปก็คือจะมาถึงที่เราเนี่ยก็คือลุกลามแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะถึงภาวะที่จะมาที่มันลุกลามเนี่ยเราสามารถมีวิธีการป้องกันนั่นคือการตรวจเท้าด้วยตนเองได้นะคะ ก็จะมีถ้ามาที่ Synphaet Hospital เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ในการให้คำแนะนำตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีการตรวจเท้าด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เราสามารถทำได้ตนเองหลังจากที่เราได้มาเรียนรู้ร่วมกันแล้วนะคะ ในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนเนี่ยเมื่อใดก็ตามถ้ามันสุดวิสัยแล้วเกิดแผลจริงๆ ที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์ก็จะมีหน่วยงานที่ดูแลบาดแผลโดยตรงนะคะ ซึ่งจะมีทีมแพทย์พยาบาลนะคะ แล้วก็มีในกลุ่มของนักโภชนากรนะคะ ในเรื่องของการให้คำแนะนำเรื่องของอาหารนะคะ ส่วนในเรื่องของการดูแลบาดแผลเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีเรื่องของการดูแลบาดแผลเนี่ยไม่เพียงแต่แค่การมาทำแผลในแต่ละวันแต่ละรอบเท่านั้นนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยมีการแพทย์ทางเลือกที่เข้ามาช่วยเสริมเรานะคะ ในเรื่องของการใช้เครื่องของไฮเปอร์แบริกนะคะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยคือค่อนข้างได้ผลดีนะคะ แล้วเราก็จะมีเคสหลาย ๆ เคสที่เข้ามานะคะ นั่นเป็นการซื้อชีวิต เพราะการเป็นเบาหวานไม่ได้จบลงด้วยเรื่องของการตัดเท้าเท่านั้นค่ะ